มา มื้อนี้มาเว้าเรื่องที่พึ่งทางใจนะคะ มีไผแหน่ที่บ่พ้อปัญหาครอบครัว ปัญหาชีวิตคู่ เอ่อ ปัญหาสุขภาพ มีทุกคนนะคะ แล้วคือ และทุกคนก็ต้องการที่พึ่งทางใจนะคะ ที่พึ่งทางใจมีหยังแหน่ว่าติ ก็บ่มีหยัง แค่เขาอยากต้องการคนที่เข้าใจเขา รับฟังปัญหาของเขา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็เป็นแค่ เอ่อ จุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นของ เอ่อ ที่เขาสิหันหน้าไปพึ่งนะคะ สมมุติคันคน สมมุติว่าคนที่เป็นลูกนะคะ คันพ่อแม่บ่เข้าใจเขา เขาก็สิหาพึ่งเพื่อน หาพึ่งเพื่อน อ่า หันหน้าเข้าหาหมู่ เพราะว่าพ่อแม่บ่ บ่เข้าใจเขานะคะ คันปัญหาชีวิตคู่ อย่างผัวเมีย เขาก็สิหา อ่า หาคนที่เว้าคุยกันเรื่องหมู่นี้ได้นะคะ บ่ว่าแต่ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เอ่อ คันเป็นพวกเกี่ยวกับปัญหาของ อ่า ธุรกิจการงาน การเงิน เขาก็สิไปพึ่งพู้นล่ะ หมอดูหมอหยังพู้นล่ะนะคะ นั่นล่ะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ทุกคนสิมีปัญหาแล้วมันสิหันหน้าไปหาหม้องพึ่ง คือที่พึ่งทางใจ คือว่านั่นแหละนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ มันสิไปสิ้นสุดหม้องใด มันสิเสียหม้องใด อ่า จั่งพ่อกับแม่นี่ ก็สิว่าลูกบ่เข้าใจพ่อกับแม่ ลูกก็สิว่าพ่อกับแม่บ่เข้าใจนะคะ เพราะว่าปัญหานี้ข้อยเคย เคยพ้อคือกันนะคะ กับลูกชาย กับตอนวัยรุ่นนะ ก็ได้แต่ลูกสาวที่บอกว่าแม่ มันโตแล้ว ให้มันตัดสินใจเองนะ คำคำนี้ล่ะ มันสิเฮ็ดให้เรามาคิดว่า เออ มันใหญ่ละ อีกจักหน่อยมันก็ต้องออกไปมีครอบครัวใช้ชีวิตของมันเอง เราก็ต้องปล่อยให้มันตัดสินใจเองบ้าง บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง เอ่อ มันบ่ได้ดั่งใจเรา เราก็ต้องปล่อยให้มันเฮ็ดไปนะคะ บางเทื่อเราก็ต้องเอาคำเว้าของลูกมาคิดก่อนว่า แม่นอยู่ อีกจักหน่อยเราก็สิเฒ่าโรยรา แล้วก็สิไปจากโลกนี้ไปนะคะ แล้วพวกเขาก็ต้องอยู่ พวกเขาก็ต้องเป็นคน เป็นผู้ใหญ่แล้วก็กล้าที่ตัดสินใจของเขาเอง สู้เพื่อตัวเขาเอง แล้วก็ประสบการณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เข้ามาในชีวิตของเขานั่นแหละสิเป็นบทเรียนเขา ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไป คันบ่มีพ่อ พ่อกับแม่คอยกำชับ คอย เอ่อ เอ่อ พยุงเขา ส่วนเขาอยู่นะคะ อันนี้ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ เขา มัน มัน มันสิเป็นที่มาของ เอ่อ เดี๋ยวนี้ในกระแสสังคมก็คือปัญหาครอบครัวนะคะ ว่าลูกเป็นหยังคือบ่เข้าใจพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่ก็ต้องเข้าใจลูกคือกันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ก็ด้วยความรักกับความห่วงใยที่พ่อกับแม่มีให้ลูกนั่นล่ะค่ะ คือว่าปัญหาใดใดก็ซ่าง คันมีหม้องพึ่งทางใจน่ะบ่ สิ่ง สิ่งที่ตามมามันก็คือ นั่นแหละ มันสิดีสิร้ายหรือจั่งใดมันก็แล้วแต่ที่ว่าสิไปพ้อคนแบบใดนั่นล่ะค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะฝากไว้ให้คิดเนาะค่ะ มันเป็น อ่า อ่า สิ่งดีดีที่เราเว้าสู่กันฟังนะคะ ความเข้าใจกันในครอบครัวเท่านั้น ที่สิเฮ็ดให้ครอบครัวอยู่แบบปกติสุขนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิป แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีสติ ใช้สติหลายๆนะคะ บ่เป็นเพื่อไผดอกก็เพื่อครอบครัวเราเองล่ะค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ